อินฟลูสาวฮอตทำอากาศร้อนระอุนุ่งชุดวันพีชแนบเนื้อโพสท่าแซบริมชายหาดบอกเลยขาวออร่าจะมองมุมไหนก็ทำใจเต้นรัวอีกหนึ่งสาวร่างเล็กพริกขี้หนูที่ออกมาเสิร์ฟความแซบเกินร้อยอยู่เรื่อยๆอย่างยูทูบเบอร์อินฟลูเอนเซอร์สาวสองณัชชาชาติอนุลักษ์หรืออดีตเน็ตไอดอลที่หลายคนรู้จักกันในชื่อชานัทบอกเลยว่าขึ้นแท่นตัวแม่เซ็กซี่เพราะความฮอตของเธอที่มีความหวานซ่อนเปรี้ยวรอยยิ้มสุดละมุนและหุ่นปัวสุดปังทำให้ยอดผู้ติดตามในอินสตาแกรมส่วนตัวของเธอพุ่งทะยานถึง หกแสน กว่าคน ทั้งนี้สองณัชชาเคยผ่านผลงานในวงการบันเทิงทั้งงานโฆษณาและการแสดงมิวสิกวิดีโอให้กับศิลปินชื่อดังมากมายมาแล้วเกินห้ามใจเน็ตไอดอลสาวลงเล่นน้ำปล่อยทีเด็ดขาวจั๊วเร่าร้อนเอาเรื่องสุดจัดในย่านนี้ตัวแม่เซ็กซี่นุ่งบิกินี่ออกกำลังกายทำเสียวกันทั้งบางไฟลุกนางงามสายแซบปล่อยทีเด็ดลงแช่น้ำทะเลอวดอึงทะลักเต็มตาเสิร์ฟวันพีชสุดเร่าร้อนดีกรีแซบไม่แผ่วล่าสุดสองณัชชากลับมาทำให้หนุ่มๆใจละลายกันอีกครั้งในเซ็ตชุดว่ายน้ำสุดเซ็กซี่ขยี้หัวใจโดยเธอได้โพสต์ภาพตัวเองในชุดวันพีชแนบเนื้อสีน้ำตาลพร้อมสวมสร้อยคอลูกปัดและแว่นกันแดดเพิ่มความชิคระบุแคปชั่นว่าฮัลโลทะเลบอกเลยว่าความเซ็กซี่มาเต็มส่งให้อุณหภูมิร้อนขึ้นมาอย่างกระทันหันโดยชุดนี้เผยให้เห็นเรือนร่างเพรียวบางเนื้อนอกอิ่ม เอ วี เอส เข้ารูปและเรียวขาเนียนละมุนใจเสิร์ฟความเด็ดสะเทือน ไอ จี ด้วยผิวขาวใสออร่าเด่นชัดไปทุกสัดส่วนงานนี้โพสท่าแซบริมชายหาดปล่อยผมยาวสยายมาพร้อมกับรอยยิ้มสดใสไม่แพ้บรรยากาศของทะเลพัทยาปล่อยซีนสะกดสายตาด้วยท่าโพสนั่งพิงบนเตียงนอนริมหาดหรือจะยืนโชว์หุ่นสุดเป๊ะที่ท่อนล่างเว้าสูงจนทำหนุ่มๆใจสั่นระรัวเพิ่มดีกรีความแซ่บเสด็จทุกช็อตสวดทรงองค์เอวเย้ายวนใจจะมองมุมไหนก็สบายตาสบายใจอย่างที่สุดหลังจากภาพเซตนี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีเหล่าแฟนคลับและหนุ่มๆเข้ามากระหน่ำกดไลค์และคอมเมนต์กันรัวๆอาทิแกน่ารักอะเป็นลมสวยมากชอบรูปสามมากกกอ Natural Beauty Cute and Sexy และอีกมากมาย